ท่านจะพูดเรื่องอะไรก็พูดได้ พูดตามสภาวะที่ท่านมีความรู้สึกนึกคิดตามอารมณ์ที่ท่านมีอยู่ ผมก็จะได้มาประยุกต์ใช้หรือ
สวัสดีครับ พูดเรื่องว่าพระศรีอานมีหน้าตาอย่างไร และมีบุคลิกอย่างไร
ครับ เชิญครับ
เนี่ยดูพี่สมหวังเนี่ยพระศรีอาเนี่ยพระศรีอริยเมตไตร
เออ ครับ ต้องขรึมแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย <coughs> แปลว่า
ต้องพี่สม ว่าพี่
<coughs> เป็นอยู่ในมาตรพระปิดทวารทั้งเก้าอะ
สมเป็นพระศรีอา พี่กิติพงศ์ไม่รู้เหรอพี่พี่สมหวังเป็นพระศรีอาน
เขารู้แล้วครับรู้แล้วท่านบอกมาสักครู่ท่านรู้แล้วครับ
อ่า
ก็เลยคิดว่ามีเลยคิดว่ามีองค์อื่นอีกหรือเปล่า
นี่แหละในห้องนี้ประกาศชื่อพระศรีอาน เดี๋ยวถ้าผมประกาศอีกก็ เดี๋ยวเดี๋ยว นะ ใครประกาศก็ดูคนนั้นแหละ ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่สมหวังเนี่ย เนี่ยถามพี่ถามพระศรีอานดีกว่า ว่า ในในร่างกายของคนเราเนี่ยมีส่วนไหนที่วิญญาณไม่ได้ ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็คือผมไปถามติ๊กต็อกโอ้โหโลกปั่นป่วนเลย ไอ้กลุ่มที่ประกาศตนเป็นพระอรหันต์ตอบไม่ได้โมโห ตอบได้แต่ความคิด แต่ก็ยังไม่ได้เฉลยนะไม่มีเฉลย นะ เห็นไหมไอ้กิติพงศ์รู้ไหมว่าในร่างกายของคนเราเนี่ย มีส่วนไหนที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้
วิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ตั้งเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ ส่วนไหนของร่างกายที่วิญญาณ เข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนะผมก็ขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็คิดไปเรื่อย ต้องไปดูวิญญาณกัน เข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ
เออมันต้องต้องรู้จักวิญญาณ ต้องรู้จักวิญญาณลักษณะการตั้งอย่างเงี้ย
กิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ราช บรมราช
ส่วนไหนของร่างกายที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องขอคิดก่อน ก็ตอบมั่วๆก็ไม่ได้
พระศรีอาจะตอบได้ไหมพระศรีอา
รบกวนครับอย่าไปรบกวน
พระ
อย่าไปรบกวนพระบิดาครับ
พระพระนิพพานเนี่ย พระนิพพาน
ได้พูดถึงในร่างกายในร่างกายในร่างกาย
เพราะว่าเอ่อกิเลสอะ กิเลสเนี่ยมันเข้าเข้าไปอยู่ใน ในพระนิพพานไม่ได้นะ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
เออ เพราะว่าในใน
ว่า
ในในในวิญญาณเนี่ยมันมันมันยังมีกิเลสอยู่ไง
ไม่ได้ถามว่ามี
เออถ้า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 วิญญาณเนี่ย เออถ้าจะไปตั้งอยู่ที่ไหนไม่ได้คือตั้งอยู่ในนักนิพพานไม่ได้เพราะว่า นินิพพานเนี่ยมัน มันไม่มีวิญญาณเนี่ย
อ่าแล้วส่วนไหนของร่างกายอ่ะตรงไหนของร่างกายที่เป็นนิพพาน
เส้นเส้นผมมันตั้งไม่ได้
โอ้โหตาวินัยนี่สุดยอดเห็นไหม
อีกแปดร้อย
ตาวินัยสุดยอด
เข้าสู่ ราช
เส้นผมเนี่ยวิญญาณจะตั้งอยู่ได้ไหมตัดผมมันร้องเจ็บจักจักไหม
ใช
เล็บเล็บเล็บ่ เล็บ
เล็บเอกเห็นไหมเล็บเอกเห็นไหม
เล็บ เล็บ เพราะวิญญาณคือความรู้สึก
ครับ
วิญญาณคือความรู้สึก เพราะฉะนั้นส่วนส่วนใดที่ไม่
เนี่ยความจริงเลยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความจริงนะเนี่ย
เอา เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าตอบให้ชัดเจนก็คือส่วนใดที่ไม่มีความรู้สึกส่วนนั้นคือส่วนที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ ส่วนใดที่มีความรู้สึก
อ่าถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้
ส่วนส่วนนั้นคือ
คนอัมพาตใช่ไหม
เอ่อถ้าส่วนใดคือเป็นส่วนที่มีความรู้สึกแสดงวิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ได้เพราะวิญญาณคือความรู้สึก ส่วนไหนที่ไม่มีความรู้สึกวิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้
อืม
โอ
อ่าเนี่ยคำตอบสุดยอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำตอบสุดยอดเลยเนี่ย
้ ครับครับโอ้ แสดงว่าที่
ขอตอบครับเนี่ยคำตอบสุดยอดเลยเนี่ย
เพราะ
ขอตอบแย้งครับ
เชิญครับเชิญครับ
อาเชิญครับ
อ่าแย้งแย้งอ่าอ่ามีแย้งมาอ่ะ
ก็เวลาผมเอาเล็บไปฝน
อาจารย์ดูอ่ะแย้งเลย
เวลาผม ทดลองเอาเล็บไปฝนกับกับหินน่ะ มันสึกนะ เรารู้ว่ามันสึกนะ จะบอกว่าไม่รู้
เออรู้ว่ามันสึก ไอ้รู้ว่ามันสึกเนี่ยรู้
อ๋อรู้สึก โอ้โหท่านท่านทำไมทะโหลซะขนาดนั้นน่ะ ทะโหลซะขนาดนั้นนะท่านทำไมวิ่งบนหัวปลวก ไปจนได้ฮะ
เออไอ้ไอ้รู้รู้ว่ามันสึกนี่รู้อ่ะ
ได้
วิ่งวิ่งวิ่งหัวปลวกไปจนได้นะ
ไอ้ร้อน รู้ รู้ มาแย้งอ่ะถูกไหมเนี่ยถูกไหม
รู้รู้ว่าสึกแต่ว่าเล็บเขาไม่มีความรู้สึกไงก็เล็บเขาไม่มีความรู้สึก เอ่อ แต่ที่ตัดเล็บ
ได้อันได้ อันนั้นไม่ได้เถียงนะ แต่ถ้าเราเราตอบว่าเราไม่ได้ตอบตรงนั้นเนี่ยพอเล็บไม่ได้รู้สึกนะ แต่เราอะรู้สึกแค่ว่ามันมันรู้ว่ามันสึกไป อ่าก็ขำเล่นบ้าง
ครับไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เนี่ยเนี่ย เมื่อคืนผมไป TikTok
แต่ ที่ตัดเล็บแล้วเจ็บเนี่ยเพราะว่าเล็บไปโดนเนื้อเนี่ยเนื้อเลยเจ็บ
อืม
อืมก็ว่าไป
เมื่อคืนไปถามโอ้โหโมโหใหญ่เลยตอบไม่ได้ เพราะพวกเขาเรียกว่าอรหันต์ TikTok อะเยอะประกาศตนจบกิจรู้แล้วอย่างนั้นอย่างเงี้ย พอไปถามสิ่งที่ตนไม่รู้ปุ๊บโอ้โหเกิดปฏิฆะทันทีเลย เอ๊ะถามเรื่องความจริงนะเนี่ย แต่ว่าไหนศึกษาเรื่องความจริงใช่ไหมตาไอ้พี่กิติพงศ์ เราพูดถึงความจริงพิสูจน์ได้อ่ะ อยู่กับชั้นความคิดกันหมดเลยอ่ะ ยังไงพี่พี่สมหวัง ไอ้แสดงว่าเล็บนี่เป็นที่อยู่ของนิพพานใช่ไหม <laughs> เล็บเล็บกับผมของตาวินัยเป็นที่อยู่ของนิพพานใช่ไหมวิญญาณเขาไปตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ย
อะไรอะไรอะไรที่ตั้งได้นะนิพพานไม่อยู่ใช่ไหม
ตาวินัย นิพพานอยู่อยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ตั้งอยู่เนี่ยอะไรตั้งอยู่ได้เนี่ยนิพพานไม่ได้ใช่ไม่ใช่นิ นิพพาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนิพพานเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรเข้าไปตั้งไปเกิดไปอยู่ไม่ได้ วิญญาณไม่สามารถเข้าไปตั้งอยู่ได้เนี่ยนิพพานเนี่ย
อ๋อจิตนี่เป็นวิญญาณนะ วิญญาณคือความรู้สึกเขาจะได้รู้
อืมใช่จิตมโนวิญญาณเนี่ยวิญญาณไปรับรู้อารมณ์ไง ทีนี้มันมีรับรู้ทางตาอย่างเงี้ยก็เป็นวิญญาณทางตา รับรู้ทางหูก็ให้เป็นวิญญาณทางหูอย่างเงี้ยรับรู้ทาง ใจก็วิญญาณทางใจรับรู้ทางลิ้นก็วิญญาณทางลิ้น รับรู้ทางจมูกก็วิญญาณทางจมูกรับรู้ทางกายก็วิญญาณทางกายไง มันก็วนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยในร่างกายเราส่วนไหนอ่ะที่วิญญาณเขาไปตั้งอยู่ไม่ได้อ่ะเออนี่มันคำถามที่ดูเหมือนง่ายก็ง่ายนะดูเหมือนยากก็ยากนะไอ้คนคิดเยอะจมอยู่กับความคิดมันก็อยู่กับความคิดนั่นแหละ มันก็มันก็ไม่ออกจากความคิดไง มันก็อยู่ในชั้นความคิดนั่นแหละมันอยู่ไหนวะอย่างเงี้ย แต่พอมาพิจารณาด้วยเหตุและผลได้จะรู้เลยอ๋อ ใช่ไหม ถ้าไอในสายกรรมฐานเขาก็บอกว่าผมขนเล็บฟันเนี่ยมันรู้ได้ที่หนัง ใช่ไหม ในร่างกายของเราผมขนเล็บฟันเนี่ยรู้ได้ที่หนัง แต่เราสามารถอ่าเขาเรียกว่าทำมันอ่า ปัญญาของเราดันไปรู้ที่ปลายผมได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญญาเนี่ยไปรู้ที่ปลายผมได้เนี่ย เออมันรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นปลายผมเอามือแตะก็รู้นะว่าแตะปลายผม แต่ความรู้สึกมันรู้ที่หนังหัวนู่นน่ะ นะ มันมันรู้ได้ไงตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่แปลกอย่างนี้แหละ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์นงนาถที่เคารพรักและคิดถึงเสมอครับ
ลองแยกลองดูที่ว่า แยก เอาวันที่ครับที่ข้างหน้าแยกระหว่างวิญญาณกับจิต นะวิญญาณกับอ่า ไอ้ไอ้ปัญญานะเราแยกอยู่นี่ วิญญาณกับจิต วิญญาณนะมันรู้เฉพาะจุด แต่ปัญญาเนี่ยหรือว่าจิตเนี่ยมันไปรู้อารมณ์ ทีนี้ไอ้ไอ้มันก็เป็นธรรมอารมณ์ไง แล้วดันไปรู้ธรรมอารมณ์อีกนะ ธรรมอารมณ์นี้เอ่อมันไปรู้ที่ ไอ้ไอ้บนเส้นผมได้ไหม <laughs> เออพี่พี่ลงนาถ พี่ลงนาถเข้ามาช้าเนี่ยเฉลยไปแล้วเนี่ย
ว่ารู้ ไงว่าไปรู้อะไร รู้อะไรได้ไหม
เออ เข้ามาช้าถามว่าผมถามว่าในร่างกายของคนเราเนี่ย มีส่วนไหนที่วิญญาณเข้าไปรู้ไปตั้งอยู่ไม่ได้ พอรู้ไหมพอรู้ไหม
ก็ รู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า ก็รู้วิญญาณไง ศึกษาวิญญาณไงว่าวิญญาณส่วนไหนที่ในร่างกายของเราเนี่ยมันไปตั้งอยู่ไม่ได้รู้ชัดไงรู้ชัดของวิญญาณไง กำหนดรู้ไง
ก็ จิตเนี่ยมันรู้ทุกส่วนในร่างกายนี่แหละแล้วก็รู้ที่ตัวเองคิดด้วยแต่วิญญาณมันรู้เฉพาะที่ของเขาใช่ไหมล่ะ วิญญาณที่ตาก็รู้แค่ตาหูที่หูก็รู้แค่หูใช่ไหม แต่จิตอ่ะมันรู้ทุกส่วนทุกที่เลย รู้นอกตัวด้วยนอกตัวนอกกายเนี่ยเขาก็รู้ รู้สัมผัสรู้รสรู้เวทนารู้อะไรเนี่ย แต่วิญญาณมันรู้ไม่ได้ วิญญาณมันแค่รู้สึก รู้สึก เหมือนกับ กระทบอ่ะก็แค่รู้สึกแต่จิตอ่ะมันมันสัมผัสมันสัมผัสได้ ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจิตมันเป็นปัญญา มันรู้หมดเลยว่า สิ่งนอกตัวกับสิ่งในตัวมันเกิดอะไรขึ้น ประมวลได้แต่วิญญาณมันไม่ได้ประมวล มันแค่รับรู้วิญญาณมันแค่รับรู้ว่าอะไรมันกระทบถูกไหม
ก็
ก็ถูกแต่ไม่ได้ถามอันนั้นถามว่าในร่างกายเนี่ย ตั้งแต่หัวจรดหัว ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย ส่วนไหนของร่างกายที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้
วิญญาณมันมันรับรู้แล้วมันก็จิตจิตมันไปรับรู้ตรงวิญญาณวิญญาณมันก็อยู่ตรงในร่างกาย ใช่ไหมนะที่ศึกษาที่ เนี่ยเขาบอกว่าวิญญาณมันอยู่ที่ร่างกายกระทบปุ๊บแล้วก็วิญญาณก็เกิดรับรู้ ทางตรงที่เขาอยู่อ่ะ แต่ว่าจิตมันเป็นตัว วิ่งไปรับรู้ที่วิญญาณได้
ไปวนมาอีก
<laughs>
ไม่ได้ถามอย่างนั้นฟังคำถามดีๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยส่วนไหนที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้อยากรู้ว่าวิญญาณกับจิตมันมีลักษณะแบบไหน เอา ตอบก็คืออีกละ